สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวขอนแก่นพากินคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวขอนแก่นพากินสิพากิน มื้อนี้ได้แกงเห็ดเผิงพี่น้อง ไปตลาดได้เห็ดเผิง เห็นเพิ่นเก็บมาใหม่ๆมาแกงพี่น้อง มันฮ้อนจ้า แซ่บปานหยังล่ะ ตำแจ่วจ้ะ แจ่วบักพริกดิบ กินกับบักแตง ก่อนอื่นพี่น้องที่ไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวขอนแก่นนำแน่เด้อจ้ามาพร้อมแล้วมาลงมือกินกันจ้าพี่น้องมาจ้ามาซดน้ำฮ้อนๆนำกันจ้าข้าวเหนียวพี่น้องมื้อนี้บ่หลายดอกเครื่องกล้อง <laughs> มันค่ำแล้ว <laughs> นึ่งข้าวตอนแลง มื้อเช้านี่บ่ได้นึ่งพี่น้อง เฮ้ยเพิ่นน่ะมันฮ้อนอยู่ ลวกปากบ่นอนเนาะ แซ่บมานัวนำกันเลยจ้าพี่น้อง เห็ดเขาเจ้าเก็บมาใหม่ๆ แกงมันแซ่บ ตำแจ่ว แกง ใส่หมักบวบพี่น้องใส่หมักบวบใส่ผักกระแยงจ้ะ มีแห้งข้อเงาเงา แซ่บครับพี่น้อง มีแต่ดอกพอดีแกงนี่จ้ะพี่น้อง บ่หน่อยบ่ใหญ่คัก ทางนี้เขาจะขายแพงอยู่โลละ350เพิ่นรับมาเนาะ แต่ดอกน้อยๆพอดีพอดีแกง บ่เฒ่า มีแห้งคอพี่น้อง สดน้ำร้อนๆไล่โควิด หากินยากเด้อนี่พี่น้องเห็ดเผิงเห็ดตับเต่านี่ก็เลย กรอบกึดกึดเด้นี่ อันนี้โลนึงก็350 บาท ราคาซ้ำกันกับทางบ้านเฮาเลยพี่น้อง บ้านเฮากับแพงคือกัน ขอนแก่น แต่กี้มาอยู่ระยอง แต่เป็นเด็กน้อย เขาเจ้าบ่กินเลยพี่น้องคนพื้นที่เขาเจ้าบ่กิน เตะเหรียญอยู่ เห็ดเผิ่งเกิดในอัน สวนหมากม่วงสวนมังคุด สวนผลไม้เพิ่นบ่กิน บัดนี้พอคนอีสานมาอยู่หลายเขาหลายเขา แล้วเป็นราคาแล้วจ้ะเห็ดน่ะ กรอบหวาน แซ่บคัก สดน้ำร้อนๆให้เรา ใส่บวบหอม บวบหอมผักกะแยง ผักกะแยงอะใส่แทนผักอีตู้ แห้งคอยาวยาวอยู่พี่น้อง เครื่องฮ้อน เผ็ดทั้งฮ้อน คิดฮอดอีแม่เด้ แกงเห็ดผึ้ง เฒ่าแม่อยู่บ้านเพิ่นมักมักจ้ะ ได้กินอีหยังของดีๆก็อยากคิดฮอดแม่อยากให้แม่กินนำพี่น้อง อยากไปยามก็บ่ได้ไปยามคาแต่โควิด ไปยามใดสิซาเนาะ กับมื้อนี้กับพ่อสำนีก่อนเนาะจ้าพี่น้องก่อนสิไปจังใดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจสาวขอนแก่นนำแน่เด้อจ้าลำลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า